กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ มาต่อเนื่องเลยผมกับการทำ quest กิจกรรมในซีซั่นนี้ผมหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมแนะนำวิธีการทำ quest ของปืนอย่างฟาโรไปแล้วแบบละเอียดใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูกันได้ในคลิปที่แล้วนั่นเองนะก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description สำหรับคนที่ยังสงสัยวิธีการทำ quest และในคลิปในวันนี้ผมผมจะมาต่อเนื่องเลยกับภารกิจในโหมดของ BR เพื่อปลดล็อกในส่วนของตัวละครในระดับ rare ฟรีเพราะฉะนั้นก็มาดูก่อนว่าวิธีการทำภารกิจแบบ BR ให้ได้จบแบบรวดเร็วที่สุดนั้นต้องทำอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของการทำภารกิจผมก็เหมือนเดิมว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องทำ quest ตาม step ไปทีละขั้นครับผมเพื่อปลดล็อกในแต่ละช่วง quest แรกครับผมของภารกิจ BR ผมก็คือให้เราเนี่ยทำการเปิดกล่อง AirDrop เนี่ยทั้งหมดห้าครั้งด้วยกัน โดยสำหรับทริคเล็กน้อยในการทำภารกิจนี้ผมก็คือเมื่อเริ่มเกมมาสิ่งที่เราเนี่ยควรทำเป็นอันดับแรกผมก็คือโดดไปในเมืองที่มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ผม แล้วก็ขับในส่วนตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปแอบในจุดต่างๆที่คิดว่าปลอดภัยรอจนกว่าทางด้านของตัว AirDrop เนี่ยจะปรากฏออกมาแล้วเราเนี่ยก็รีบไปเก็บ AirDrop ให้ทันในคนแรกครับผมก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ AirDrop ได้อย่างรวดเร็วจนครบทั้งหมดห้าชิ้นอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสักสองรอบบ้างสามรอบบ้างก็ไม่นานมากจนเกินไปนะในการทำ quest นี้ และข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับบริเวณเมืองที่พี่ลิงเนี่ยวงกลมไว้ผมก็คือเมืองที่ค่อนข้าง confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีฮออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เครื่องแบบแน่นอนนะผมเป็นการ spawn เกิดโดยส่วนมากเนี่ยฮอเนี่ยมักจะเกิดในบริเวณเมืองที่อยู่นอกหรือว่าอยู่ตรงขอบแผนที่เป็นหลักนั่นเองนะ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอินดี้หน่อยผมเล่นตานั้นพอดีเจอเมืองลอยฟ้าเนี่ยเราก็สามารถกระโดดเข้าไปที่เมืองลอยฟ้าแล้วก็ขโมยฮอออกมาเลยก็ได้หรือว่าจะฟาร์มที่เมืองลอยฟ้าก่อนก็ได้เช่นกันนะผมเอาเป็นว่าตามสไตล์ของแต่ละคนนะ และข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงผมสำหรับคนที่ขี้เกียจบินรอในส่วนตัว AirDrop เราก็สามารถมาจอดรอได้ที่เมืองกลาง map ครับผมก็จะเป็นบริเวณตรงที่พี่ลิงเนี่ยจอดให้ดูเลยนะบริเวณนี้เนี่ยค่อนข้าง confirm ว่าจอดปุ๊บจะไม่ค่อยมีคนมายุ่งย่ามกับเราเท่าไหร่ผมก็ถือว่ารอไปได้ยาวๆเลยจนกว่า AirDrop เนี่ยจะเกิด และสาระความรู้เพิ่มเติมครับผม AirDrop จะเกิดอันแรกก็ต่อเมื่อวงที่หนึ่งครับผมเริ่มบีบถึงจะมี AirDrop เนี่ยบินมาให้ผมก่อนที่วงบีบอันที่หนึ่งจะเริ่มเนี่ยจะไม่มี AirDrop นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราต้องเป็นจะต้องรออยู่เฉยๆก่อนนั่นเองนะ และในส่วนของตัววงบีบผมวงที่หนึ่งมาปุ๊บ AirDrop จะทำการสุ่มเกิด หนึ่งถึงสอง ชิ้นและวงที่สองผมก็จะมีสุ่มเกิด หนึ่งถึงสอง ชิ้นเหมือนเดิมและวงที่สามก็จะสุ่มเกิด หนึ่งถึงสอง ชิ้นแต่หลังจากที่วงที่สามเป็นต้นไป AirDrop จะไม่มีให้เกิดแล้วถ้าเกิดว่าตาหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเจอสูงสุดสำหรับตัว AirDrop เนี่ยก็คือหกกล่องด้วยกันก็ต้องอยู่ที่ลุ้นที่ว่าตานั้นเนี่ยเราโชคดีหรือเปล่าถ้าบางตาเนี่ยวงหนึ่งออกมาเพียงแค่อันเดียวเนี่ยก็จะเจอเพียงแค่สามอันเท่านั้นนะผมถ้าเกิดในกรณีโชคร้ายสุดนะก็ต้องใช้ดวงในการสุ่มนิดหนึ่งครับผมและสำหรับของรางวัล quest แรกครับผมก็เป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี ปืนสีฟ้าแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ของ Battle Pass เนี่ยอีก สี่พัน หน่วย quest ที่สองครับผมเล่นโหมด BR จบ ห้า ครั้ง โดยสำหรับวิธีการเล่นโหมด BR ให้จบเร็วที่สุดใน ห้า ครั้งนั้นผมก็สามารถทำด้วย สอง วิธี วิธีแรกครับผมก็คือเมื่อเริ่มโดดมาปุ๊บเนี่ยก็ให้เราเนี่ยหาตัวพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำครับผมที่เป็นน้ำลึกนิดนึงก็โดดไปบนที่เป็นแหล่งน้ำได้เลยผมแล้วก็กดดำน้ำรอจนกว่าทางด้านของตัวออกซิเจนของเราจะหมดก็จะเกิดเป็นการฆ่าตัวตายผมก็จะทำให้เรานั้นสามารถจบรอบนั้นได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองครับผมถ้าเกิดว่าจุดสตาร์ทของเราเนี่ยไม่มีน้ำอยู่ในบริเวณนั้นเลยผมสิ่งที่เราทำก็คือโดดปุ๊บให้เราเนี่ยเดินออกมาในบริเวณที่นอกวงครับผมแล้วจะมีเวลานับถอยหลัง ยี่สิบ วิ พอเลย ยี่สิบ วิปุ๊บผมตัวละครของเราเนี่ยก็จะเป็นการฆ่าตัวตายผมเพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่รวดเร็วเหมือนกัน และหลายคนก็อาจสงสัยว่าพี่ครับถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้เนี่ยแต้มมันจะลดเยอะหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าทำทีนึงน่ะมันจะลดเพียงแค่ห้าแต้มเท่านั้นผมเพราะโดยปกติเราเราเล่นตานึงเนี่ยถ้าเราอยู่อันดับสักห้าสิบได้เนี่ยแต้มของเราเนี่ยก็จะบวกทีละสิบแต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็แทบจะลดน้อยมากส่งผลต่อการเล่นนิดเดียวเท่านั้นนะ และเราเนี่ยทำจนวนครบห้ารอบสิ่งที่เราจะได้รับจาก quest นี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวเครดิตสองร้อยเครดิตแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Battle Pass อีก สี่พัน แต้ม quest ต่อมา quest ที่สามติด top อันดับหนึ่งในสิบโดยที่ไม่ฆ่าใครเลยในโหมด BR หนึ่งครั้ง สำหรับการทำ quest นี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ trick เนี่ยก็อาจจะลองว่าโอ้โหมันทำยากมากเลยผมแต่จริงๆก็ทำง่ายผมวิธีการทำก็เหมือนเดิมกับ quest ก่อนหน้านี้เลยผมก็คือให้เราเนี่ยโดดไปในเมืองที่มีเฮลิคอปเตอร์ผมแล้วก็รีบขโมยเฮลิคอปเตอร์ออกมาโดยจุดที่เราจะไปผมก็เหมือนเดิมว่าเป็นจุดที่พี่ลิงแนะนำไว้ข้างต้นก็คือบริเวณกลางเมืองตรงเสาสูงๆแล้วก็รอจนกว่าจะทางด้านของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยฆ่ากันจนกระทั่งเหลือสิบคนสุดท้าย ถ้าเกิดว่าตานั้นนะผมวงบีบตรงกลางเมืองพอดีเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปผมก็ไม่ต้องซีเรียสมากครับผมก็คือเรารอเรื่อยๆเลยจนกระทั่งเหลือสิบคนแต่เกิดว่าในกรณีที่วงมันบีบไปทางอื่น สิ่งที่เราต้องทำผมก็คือบินออกจากบริเวณนั้นผมโดยจุดที่ค่อนข้างปลอดภัยในการบินก็คือให้เราเนี่ยบินบริเวณนอกเขตวงหรือก็คือขอบขอบวงนิดนึง ก็จะทำให้เราเนี่ยลดโอกาสในการเจอศัตรูผมและถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยจะใช้พวกเครื่องยิง missile มา ตอนนี้เนี่ยฮอมันมีการอัปเดตใหม่ผมก็คือเราสามารถปล่อย flare เพื่อหลบการโดนพวก เอฟ เอช เจ หนึ่งแปด ได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดได้มากขึ้นตอนนี้ที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ และเมื่อจำนวนของผู้เล่นนะผมลดลงต่ำกว่าสิบคนเมื่อไหร่อันนี้ก็อยู่ที่เราเลยว่าเราเนี่ยจะรอให้ต่ำกว่านี้ก็ได้หรือว่าใครที่เบื่อแล้วก็สามารถที่จะเตรียมออก quest ได้เลยโดยวิธีการที่เร็วที่สุดก็คือให้เราเนี่ยกดมาที่เป็นที่นั่งคนขับครับผมแล้วก็ให้ฮอเนี่ยดิ่งพีชีพระเบิดไปเลยเราจะได้ตายพร้อมกับฮอจะได้เป็นการจบภารกิจไปแบบรวดเร็วนะ และก็แน่นอนว่าในช่วงนี้ผมคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำ quest นี้เหมือนกันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะเจอกับผู้เล่นที่มาจอดในตำแหน่งเดียวกันผมก็สามารถกด emotion เนี่ยแล้วก็ทักทายกันได้นั่นเองนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะทำ quest รอให้ติดหนึ่งในสิบนั่นเองนะ และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมครับผมถึงแม้ว่าเราจะไม่ฆ่าใครเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราติด หนึ่ง ใน แปด เนี่ยแต้มที่เราบวกเนี่ยก็จะบวกประมาณเกือบๆห้าสิบ แต้ม และ อี เอ็กซ์ พี ของตัว Battle Pass ที่เราได้เนี่ยก็คือ confirm ว่าเกิน หมื่น แต้มบวกแบบแน่นอน นี่ขนาดแบบว่าไม่ฆ่าใครเลยนะ เพียงแค่ให้เหลือ หนึ่ง ใน สิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งวิธีในการฟาร์มเลเวล Battle Pass ได้อย่างรวดเร็วสำหรับคนที่เป็นสายขี้เกียจ โดยสำหรับของรางวัลของ quest นี้ผมก็จะเป็น skin ของตัวรถ โอ อาร์ วี แล้วก็เลเวลของ Battle Pass เนี่ยอีก สี่พัน quest ต่อมา quest ที่สี่ครับผมฆ่าผู้เล่น สอง คนด้วยการขับรถชนภายในโหมดของ BR โดยสำหรับทริคในการทำ quest นี้ผมก็คือเมื่อเราเนี่ยโดดร่มลงมาเราควรจะหารถให้ได้เร็วที่สุด โดยรถที่แนะนำใช้ในการชนจะดีที่สุดจะมีอยู่ สอง คัน ผมก็จะเป็นรถที่เป็นคันใหญ่ๆตามภาพนี้เลยผม โดยจุด spawn ของรถพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดในบริเวณที่เป็นถนนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งเลียบไปตามถนนไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสในการเจอรถพวกนี้ค่อนข้างสูง ที่เหลือเนี่ยเราก็ใช้ดวงของเราให้ผมว่าในการที่เราขับไปเรื่อยเนี่ยเราจะเจอกับ เอ็น พี ซี หรือเปล่า แต่โดยส่วนมาก เอ็น พี ซี เนี่ยจะสแปมเกิดใกล้บริเวณเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขับไปบริเวณใกล้ๆเมืองหน่อยก็จะมีโอกาสในการเจอบอทค่อนข้างสูงนั่นเอง ก็เพียงแค่ขับชนศัตรูให้ตาย ก็จะเป็นการจบ quest นี้ทั้งหมด สอง รอบด้วยกัน โดยสำหรับการขับชนนั้นผม โดยส่วนมากเนี่ยการที่เราจะสามารถทำ damage จนฆ่าศัตรูได้เนี่ยในเรื่องของการชนเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องชนศัตรูเนี่ยประมาณ สอง ครั้งขึ้นไปผม ถ้าศัตรูไม่มีเกราะเนี่ยประมาณ สอง ครั้งก็ตายแล้ว แต่เกิดว่าศัตรูมีเกราะเลเวลหนึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องชน สาม ครั้ง ถ้าเกิดว่าเป็นเกราะเลเวลสองอาจจะต้อง สี่ ครั้ง แล้วก็เกราะเลเวลสามอาจจะต้องชน ห้าถึงหก ครั้งก็ขึ้นอยู่กับปริมาณตามนี้ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพวกบอทเนี่ยชนประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ยก็จะตายแบบแน่นอนนะ และสำหรับคนที่ทำ quest เสร็จแล้วผมวิธีการจบให้ได้เร็วที่สุดก็คือให้เราเนี่ยขับรถนี่แหละชนสิ่งปลูกสร้างไปเรื่อยจนกระทั่งรถระเบิด หรืออาจจะวิ่งเก็บปืนจากศพแล้วก็ยิงรถระเบิดให้เราอยู่ใกล้ๆกับตัวรถเราก็จะโดนแรงระเบิดแล้วก็ตายไปผมก็เป็นการจบ quest แบบรวดเร็ว ในส่วนของของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะเป็นตัวรายล่อนรายใหม่พร้อมกับเลเวลของ อี เอ็กซ์ พี Battle Pass อีก หกพัน แต้ม quest ต่อมา quest ที่ห้าฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนในโหมดของการเล่น BR สำหรับการทำ quest นี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเลยผมก็แค่เล่นตามปกติ โดยจุดที่ผมแนะนำให้โดดเนี่ยก็ควรจะเป็นเมืองที่ใหญ่ๆ หรือว่าเป็นเมืองที่มีคนคิดว่าจะโดดกันเยอะๆ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการฆ่าได้อย่างรวดเร็วผม โดยคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือพยายามหาเฮลิคอปเตอร์ให้ได้สักลำหนึ่งครับผมก็คือใช้ฮอเนี่ยในการบินวนแล้วก็หาผู้เล่นไปเรื่อยแล้วก็ฆ่าไปเรื่อยผมเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะจบ quest ยี่สิบ คน โดยส่วนมากในการทำ quest นี้ก็อาจจะเล่นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง รอบก็น่าจะเคลียร์ quest กันได้หมดแล้วนะ และของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะเป็นตัวรถ skin เอ ที วี ในระดับ rare แล้วก็เลเวลของ Battle Pass อีก หกพัน แต้ม และ quest สุดท้ายผมกับ quest ที่ หก ก็คือได้ที่ หนึ่ง ในโหมดของการเล่น BR ทั้งหมด สอง ครั้ง โดยสำหรับคำแนะนำในการทำ quest นี้ผม ถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนเนี่ยก็แนะนำว่าเอาเพื่อนมาช่วยแบกก็ได้ ผมก็จะทำให้เราเนี่ยขึ้นที่ หนึ่ง ได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเป็นสายโซโล่อันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงครับผม อาจจะใช้ trick ในการขึ้นฮอแล้วก็ไปเก็บ Airdrop เพื่อฟาร์มของแล้วก็ไปหาจุดแอบจนกว่าจะเหลือประมาณสัก สิบ คนสุดท้ายแล้วค่อยออกมาต่อสู้กันก็ได้ แน่นอนว่าในส่วนของตัวฮอ Airdrop เนี่ยก็จะมีปืน Annihilator ที่เป็นปืนระดับ rare อันใหม่ ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่โกงมาก เหลือ สิบ คนเนี่ยชักปืนนี้มายิงเนี่ยหนึ่งกระสุนถึง สอง ลูกเนี่ยก็สามารถฆ่าศัตรูได้แบบรวดเร็วนะ ก็ถือว่าเป็นปืนที่โกงมากเลยในโหมดของ BR แต่ว่ามันต้องหลุนสุ่มในส่วนตัว AirDrop เท่านั้นนะ โดยสำหรับตัวปืนที่แนะนำในการใช้งานในโหมด BR ผม อันดับที่ หนึ่ง ในตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นปืนอย่าง เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เหมือนเดิม อันดับที่ สอง ที่ค่อนข้างนิยมกันมากพอสมควรนะผมก็คือเป็นปืนอย่างตระกูล เอ็ม สี่ และปืนน้องใหม่ที่เพิ่งมาแรงและก็ฮิตกันในโหมด BR ในช่วงนี้ผมก็คือปืน เอ็ม สิบหก ที่มีความสามารถในการ burst อย่างรุนแรง ในส่วนของตัว sniper เนี่ยส่วนใหญ่ที่พี่ทิงเห็นเนี่ยก็จะนิยมใช้ในส่วนของตัว Arctic กันเป็นหลัก ปืนอื่นเนี่ยก็ จี เค เอส ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีผมเพราะว่า damage ค่อนข้างแรงแต่ว่าต้องการของแต่งในระดับสูงนิดนึงถึงจะสามารถยิงแรงนะก็เอาเป็นว่าปรับตามสไตล์ของแต่ละคนในการเลือกใช้งานตัวปืนได้เลยเนาะ และเมื่อทำ quest เสร็จแล้วผมก็อย่าลืมกดรับของรางวัลที่เป็นตัวละครในระดับ rare ผมก็ตัวละคร normad ก็ต้องบอกเลยว่าได้ทั้งตัวละครฟรีแล้วก็ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ของ Battle Pass ฟรีรวมถึง skin แบบฟรีๆเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น quest ที่ทุกคนเนี่ยควรจะทำกันให้หมดนะสำหรับกิจกรรมรายเดือนในเดือนนี้ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการทำ quest ของตัวละครในโหมดของ BR แน่นอนว่าถ้าเกิดเราสามารถจบในอันดับ หนึ่ง ได้ผม อี เอ็กซ์ พี ขั้นต่ำใน Battle Pass เนี่ยที่เราจะได้เนี่ยก็คือ confirm ว่าเกิน หมื่นห้าพัน แต้มแบบแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่ง kill ศัตรูเยอะ อี เอ็กซ์ พี ของ Battle Pass เนี่ยก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นครับผมบวกกับในช่วงนี้เนี่ยก็มี อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง อยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเล่นกันเพื่อปั๊มเลเวลของตัว Battle Pass กันนั่นเองนะ และเหมือนเดิมผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาและชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
The safe zone is collapsing. Only two players left. Almost there.